นี่ความคิดปรุงแต่งอะไรเรียกว่าสังขาร คิดไปต่างๆนานาคิดไปแต่อนาคตเนาะเออความคิดเนี่ย ก็เหมือนฝัน ที่ยังลืมตาอยู่ นะฝันลมๆแรงๆเนาะ เออนี่ตอนนี้ก็ลุ้นแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหนอนไม่หลับแล้วซื้อชุดใหญ่มาว่างั้นคิดถ้ากูถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เนาะจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ ถ้าคนมีนิสัยทำบุญก็จะเอามาทำบุญว่างั้นแบ่งทำบุญ ถ้ามามีนิสัยทางกามราคะก็โอ้ย กูถูกเนี่ยกูจะนอนแล้วนะ เหมาเลยสร้างฮาเร็มเลยนอนแหละถ้าคิดไปทางกาม ถ้าไปคิดทางการพนันก็จะโอ้ยกูจะไปเล่นบ่อนแล้วเห็นไหมเออคิดไปแล้ว เออ จริงไหม ถ้าคนคิดไปทางติดเหล้าก็มีเงินเข้ามา